Summer forest, and you let it burn. Sing off key on my chorus.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กับครูจุ๊บแจงค่ะ วันนี้เข้าสู่ EP ที่ 4 นะคะ แต่เป็นวันที่ 5 พฤศจิกายน ซึ่งตรงกับวันศุกร์ของเรานั่นเองค่ะ มีข่าวดีแว่วมานะคะ ว่าโรงเรียนเราจะได้เปิดเทอมแล้วนะ แต่ว่าจะยังไงต่อไปเดี๋ยวรอติดตามนะคะ จากประกาศแล้วก็ข่าวสารที่จะแจ้งให้ทราบนะคะ ก็รอก่อนเนาะอย่าเพิ่งดีใจกันไปก่อนนะ ตอนนี้ทุกคนดีใจรู้ แต่ว่าเราก็ยังต้องป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีเช่นเดิมค่ะ อ่ะสำหรับวันนี้นัดหมายกันว่าเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดใช่ไหมคะ ดังนั้นอ้าวเล่มทักษะภาษาขึ้นมาเลยค่ะ เปิดไปเลยหน้า 72 ถึง 76 นะคะ เฉลยเนี่ยไม่ได้เฉลยทั้งหมดนะ บางเรื่องอาจจะต้องเขียนเองทำเองนะคะ เพราะว่าไม่ได้ยากจนเกินไปอ่ะอย่างรวดเร็ว เปิดหรือยังพร้อมหรือยังจ้าตอนนี้ โอเค คาดว่าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยดีกว่าในหน้า 72 ข้อที่ 1 ค่ะ คำถามมาจากเรื่องของชีวิตมีค่านะคะ มีอยู่กี่คำถามนะในข้อนี้ ข้อที่ 1อ่ะถามภูผา ภูผาทราบไหมมีกี่คำถาม ลองสังเกตโจทย์แล้วเราถึงจะตอบได้นะคะคำถามเนี่ยมันก็จะมีการพูดแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นอย่างเงี้ยอยู่แล้วอ่ะ จะรู้เลยว่าคือคำถาม เช่นคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน อย่างไรทำไม ใช่ไหมคะ ประมาณนี้อ่ะเพราะฉะนั้นพบกี่คำถามในข้อที่1คะ ถูกต้องนะคะ มีคำว่าใคร อะไร และอย่างไร มีอยู่3คำถาม ดังนั้นโจทย์ถามอะไรคุณต้องตอบให้ครบตามที่โจทย์ถามนะคะ ข้อนี้สิ่งที่ตอบก็คือว่า ข้าวปุ้นเป็นเด็กกำพร้านะคะ แล้วหมายถึงอะไรชื่อของเขาก็แปลว่าขนมจีนนะคะ ในภาษาถิ่นอีสานเนี่ยเองนะคะ และชื่อนี้มีที่มาอย่างไร นั่นก็คือว่าแม่นั้นได้นำขนมจีนเนี่ยมาวางไว้ข้างกระจาดค่ะ เห็นไหมไม่ยากเลย แค่หาคำถามให้เจอ แล้วก็ตอบให้ครบแค่นี้แหละนะคะอ่ะต่อไป ข้อที่2นะคะ ข้อที่2คำถามก็คือว่าถ้าเราเป็นเหมือนข้าวปุ้นนะ เราจะรู้สึกยังไงคะ แล้วจะปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างไร ให้เขามีเมตตาต่อเรา ข้อนี้มีอีก2คำถาม เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้นะคะ ก็คือว่าอาจจะเสียใจอาจจะน้อยใจนะ หรือจะตอบแบบอื่นแล้วแต่หนูนะ ไม่ได้บังคับ แต่สิ่งสำคัญที่เราควรปฏิบัติก็คือว่าเราควรพูดจาให้ไพเราะ แล้วก็ทำตัวให้น่ารักเป็นเด็กดีของทุกคนค่ะ ข้อที่ 3 นะคะเขาให้เปรียบเทียบชีวิตของข้าวปุ้นแล้วก็ยายบัวตามหัวข้อที่กำหนดให้และให้กำหนดเองอีก2ข้อนะโจทย์ให้ทำอยู่2อย่างก็คือเปรียบเทียบกับเพิ่มเติมแล้วเปรียบเทียบด้วย อันนี้คำตอบนะคะ เขาให้มาทั้งหมด3หัวข้อครอบครัวที่อยู่การเงินนะคุณครูก็ตอบเปรียบเทียบให้แล้วว่า2บ้านเนี่ยระหว่างข้าวปุ้นกับยายบัวเนี่ยเขาต่างกันตรงไหนบ้างนะคะคนหนึ่งอยู่ในบ้านเด็กกำพร้ามีชีวิตที่ยากจนพอเพียงแต่อีกคนนึงนั้นมีความอบอุ่นใช่ไหมคะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วก็มีฐานะที่ร่ำรวยด้วยนะคะในขณะที่หัวข้อเพิ่มเติมอีก2ประเด็นที่กำหนดคุณครูก็กำหนดมาว่าเป็นเรื่องของนิสัยกับการเรียน2คนนี้นิสัยดีทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็มีความมีน้ำใจรักพี่น้องนะคะส่วนการเรียนนั้นก็คือดีทั้งสองคนค่ะ จดไม่ทันพอสไว้นะต่อไปนะคะข้อที่4ค่ะประโยคความสุขนั้นหาได้ไม่ยากเลยชีวิตนี้มีค่าจริงๆนะคะเข้าใจว่าอย่างไรพร้อมยกตัวอย่างอันนี้เนี่ย นะคะให้วิเคราะห์ในตรงข้อความที่เขาอยู่ในเครื่องหมายอัญประกาศนะเพราะว่าเน้นว่าสำคัญทีนี้เราเข้าใจยังไงเราก็อธิบายมาตามความรู้สึกแล้วก็ความคิดของเรานะคะแล้วก็อย่าลืมยกตัวอย่างด้วยนะซึ่งคุณครูอธิบายเอาไว้แล้วด้านบนนี้นะคะใครใกล้เคียงใครเหมือนกันก็ถือว่าถูกแล้วไม่ต้องแก้ไขแต่ถ้าใครไปคนละทิศละทางกันเลยก็แก้ไขด้วยปากกาสีแดงไว้ที่ด้านข้างนะคะไม่ต้องลบนะเพราะว่าจะได้รู้ว่าเราตอบอะไรที่ผิดพลาดไปนะ ส่วน ความเข้าใจที่มีตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่ว่านี้ก็คือว่าเรารู้สึกทำอะไรแล้วมีความสุขเราก็ใส่เข้าไปนะไม่จำเป็นต้องเหมือนครูก็ได้นะคะ มาข้อที่5ค่ะ ถ้าต้องเขียนเรื่องที่ประทับใจจากการอ่านในเรื่องนี้เนี่ยนักเรียนคิดว่าจะเขียนเรื่องอะไรนะ อาจจะเขียนตอนที่เขาช่วยกันเก็บผักบุ้งด้วยกันก็ได้หรือบางคนอาจจะชอบตอนที่เขานั่งรับประทานอาหารล้อมวงกันในบ้านของเขาปุ้นก็ได้นะคะทำให้รู้สึกว่ามันมีความสุขอบอุ่นเอาแล้วแต่ที่เราชอบแล้วเขียนมานะคะโอเคไปต่อ ต่อไปนะคะในหน้า 73 นะเฉลยในเรื่องของตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะในข้อนี้มีคำถามกี่คำถามคะขอถาม ปิยวัฒน์ดีกว่าต้นห้อง3นะคะมีกี่คำถามเอาลองวิเคราะห์โจทย์สิ กี่คำถามคะ อันแรกคือมีเรื่องใดเหมือนกันนะคะคำถามที่2คือใครคือผู้ช่วยและคำถามที่3จะพบกับผู้ช่วยได้อย่างไรเห็นไหมคะค่อยๆดูจะเจอคำถามพอเราพบคำถามเราก็ต้องไปหา คำตอบอีก3คำตอบนี้นะคะซึ่งก็ง่ายมากเลยมีปัญหาก็คือในเรื่องของการแต่งกลอนใช่ปะแต่งกันไม่ได้ ผู้ช่วยคือใครผมแกละค่ะและจะพบยังไงก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์โลกวรรณคดี .com นั่นเอง อ่ะข้อที่2แล้วนะคะ บนจอคอมพิวเตอร์มีบทกลอนสุภาษิตตนเป็นที่พึ่งแห่งตนให้แง่คิดอะไรบ้างแง่คิดสำคัญในเรื่องนี้บอกแล้วว่าเราควรทำสิ่งต่างๆด้วยตัวของเราเองนั่นเองค่ะ เห็นไหมว่าไม่ยากเลยโจทย์ดูเยอะดูยาวแต่จริงๆแล้วไม่ยากนะข้อที่นะคะเมื่อกี้2แล้วข้อ4เลยเหรอ บทร้อยกองบทนี้ให้ข้อคิดอะไรกับนักเรียนบ้างคะ เอาดวงใจเป็นทุนหนุนนำหน้าเอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกันผลจะบรรลุสู่ประตูชัยอันนี้ชัดเจนเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายเรานั้นเป็นเหมือนแรงผลักดันให้เราไปสู่ความสำเร็จนั่นเองค่ะอ่ะตอบตามได้เลยนะถ้าคิดไม่ออกตอบตามได้เลยแต่อยากให้ลองฝึกคิดสักนิดนึงก่อนที่จะมาเขียนตามคิดไปทำไปนะคะเราจะได้รู้จักเขียนเป็นนะแล้วก็ทำได้ด้วยตัวเองนะคะเหมือนกับบทกลอนนี้เลยก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ มาอีกหน้าหนึ่งนะคะหน้า74ตอนนี้เขาให้วาดรูปพืชผักสวนครัวแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะปรากฏว่าตอนนี้ครูตรวจ Open Chat แล้วมีคนส่งมาแต่เขียนไม่ครบระบายสีไม่ครบนะคะมีคนเลือกมา1ชนิดแล้วก็วาดรูปลงไปไม่ระบายสีให้ด้วยนะไม่บอกว่าเป็นใครนะรู้ตัวเองเพราะฉะนั้นแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะเขาคำสั่งโจทย์มีอยู่ว่าให้วาดรูปตามกำหนดที่เขากำหนดมาเนี่ยมี5ชนิดและระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะดังนั้นใครคิดไม่ออกว่าไม่เป็นมีตัวอย่างมาให้แล้วนะคะเป็นของพี่ปานิสรานะทำงานได้เรียบร้อยนะคะระบายสีสวยงามด้วย ทำแบบนี้ทำตามพี่เขาไปเลยนะคะไม่ต้องคิดมากนะแต่ทำให้ครบนะคะ ข้อต่อไป นะหน้า75นะคะให้เติมข้อความเข้าไปให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ ข้อที่1อ้าวตอบอะไรขอถามอานิตาห้อง2อานิตาคะตอบอะไรคะแบ่งปันหรือแบ่งเบา ต้องใช้คำว่าแบ่งเบานะคะเพราะว่าจะคือการช่วยเหลือแต่ถ้าแบ่งปันคือการให้ใช่ไหมเก่งมากต่อไป อย่าเพิ่งโทรมานะคะตอนนี้ มีสายเข้าจากทางบ้านเดี๋ยวเราค่อยไปรับสายนะเรามาคุยกันก่อนนะคะข้อต่อไปข้อที่2ค่ะข้าวปุ้นคิดว่าทุกคนย่อมมีศักดินาหรือมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันข้อนี้ขอถามไปที่ห้อง3ดีกว่าพาขวัญคะพาขวัญคิดว่าข้อไหนถูกต้อง ศักดินาหรือว่าศักดิ์ศรีคะ ใช่แล้วนะคะ ข้อนี้ต้องตอบคำว่าศักดิ์ศรีค่ะ ศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน ถ้าศักดินานี่มันเป็นคำค่อนข้างจะแบ่งชนชั้นกันนิดนึงเนาะ ข้อที่3 ยายบัวมาถึงบ้านของข้าวปุ้น พร้อมทั้งหอบข้าวของมาแบบพรุงพรังหรือระโยงระยางคะ อันนี้ใช้คำไหนดี อ้าวไปห้องหนึ่งบ้างดีกว่า ยาย่าคะห้องหนึ่งว่าอย่างไร ใช่แล้วนะคะ ตอบว่าพรุงพรังค่ะ ก็คือหอบมาเยอะแยะเต็มไปหมดนะ ไม่ใช่ระโยงระยางคือมีสายนู่นนี่นั่น ไม่ใช่นะคะ ข้อต่อไป นางกีสาโคตมีเถรีเกิดปัญญาคิดไว้ว่าสิ่งใดมีเกิด สิ่งนั้นย่อมมีแตกหักหรือแตกดับคะเป็นธรรมดา อ้าวขอถามไปที่ห้องสองถามสุการดาค่ะ สุการดา ข้อนี้ตอบแตก ใช่แล้วแตกดับนะ ไม่แตกหักนะ ไม่ใช่สิ่งของนะคะ ข้อที่5ค่ะ พระพุทธเจ้าทรงยกย่องกีสาโคตมีเถรีว่าเป็นเลิศทางถือธุดงค์อย่างเคร่งครัดหรือเคร่งเครียดเอ่ย เคร่งไหนดี ข้อนี้ขอถามไปที่ห้อง3ปริชาติค่ะ เคร่งครัดหรือเคร่งเครียด คำตอบคือเคร่งครัดเก่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเคร่งเครียดก็คือเครียดแล้ว ไม่ใช่ว่าทำตามกฎตามระเบียบเนาะ โอเคต่อไปนะคะ ข้อที่3ในหน้า75นะคะ มีคำมาให้และขีดเส้นใต้ให้เราเขียนความหมาย ซึ่งคุณครูก็ใส่ความหมายลงไปให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็มีคำว่ากล้วยกล้วย ซึ่งแปลว่าง่ายๆ ใช่ไหมคะ คำว่าหน้าละห้อยก็คือหน้าที่แบบน่าสงสารอะนะคะ นั่งแบบน่าสงสารน่าเห็นใจ หรือคำว่าหงอยหงอยก็คือซึมเศร้านะคะ ไม่ชุ่มชื่นนะคะ ไม่ร่าเริงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าบทกลอนสุภาษิต อันนี้ก็คือกลอนที่สอนใจให้คิดนั่นเอง ส่วนสุดท้ายคือคำว่าคนเจ้าบทเจ้ากลอน ก็คือเป็นคนที่มีการพูดออกมาเป็นภาษาร้อยกองนะคะ เป็นคนคิดไวทำไวในเรื่องของการแต่งคำกลอนนั่นเองค่ะ อ่ะ ครบแล้วนะทั้ง5ข้อเนาะ ส่วนข้อ4ใหญ่ความหมายตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่ใน EP ที่เท่าไหร่นะ ที่เราเรียนไปด้วยกัน แปลไปด้วยกัน แล้วก็จดไปด้วยกันนะคะ มีความหมายอยู่ไปดูก็ได้ ไม่ต้องลอกตรงนี้ เพราะเราแปลด้วยกันไปแล้วนะคะ สุดท้ายค่ะ ตรงนี้ให้แต่งเรื่องจากคำเมื่อสักครู่นะคะ ก็ให้คิดเอง ตรงนี้ไม่มีให้ลอกนะ ลองเอามาเรียบเรียงซิ หลายคนแต่งเรื่องมาได้ดีละ แต่ว่า อันนี้ขอแนะนำนิดนึงนะคะ ทำไมคะแนนยังไม่ได้เต็ม10คะครูหนูแต่งดีมากเลยนะ บอกให้ว่ามันยังขาดตกบกพร่องตรงไหน อย่างแรกคือการเว้นวรรค บางคนเขียนไม่หายใจเลยค่ะ ติดเป็นพืชเลย หนูเว้นวรรคประโยคนิดนึงนะคะ อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองคำค่ะ บางคนมีคำผิดนิดๆหน่อยๆ ก็โดนหักคะแนนไปแล้วนะคะ อย่างที่3ค่ะความสะอาดเรียบร้อยบางคนลบขีดค่าบ้างลิควิดลบไม่เรียบร้อยบ้างก็โดนหักคะแนนตรงนี้นะคะและสุดท้ายในเรื่องของการย่อหน้าก่อนเริ่มเขียนให้ย่อเข้ามานิดนึงนะคะถ้าไม่รู้จะย่อยังไงก็เอานิ้วหัวแม่โป้งเนี่ยกดลงไปนั่นแหละแล้วเขียนหลังตรงนั้นนะคะก็จะเป็นการย่อหน้าแล้วนะคะแล้วพอจบก็ไม่ต้องเขียนคำว่าจอบอจบมานะจ๊ะไม่เอารู้แล้วว่าจบไม่ต้องเขียนนะคะเนี่ยง่ายๆก็เลยหลายคนโดนหักคะแนนไปไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ มาลองแก้ตัวกันใหม่ทำกันใหม่ให้ถูกต้องนะคะต่อไป เป็นเรื่องของการจดลงในสมุดนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาสมุดภาษาไทยขึ้นมานะคะแล้วก็จดลงไปให้เรียบร้อยค่ะ โอเคทีนี้นะคะวันนี้ในสิ่งที่เรานัดหมายกันเอาไว้ก็เป็นเรื่องของอักษรย่อนะอักษรย่อคืออะไรอันนี้น่าจะรู้แล้วจากเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนนะคะเพราะเราได้พูดคุยกันไปบ้างแล้วในภาคเรียนที่ผ่านมาเนาะอักษรย่อเนี่ยมันก็คืออักษรที่ใช้แทนคำเต็มๆนั่นเองซึ่งมักจะใช้กับคำที่ยาวเพื่อให้มีการสื่อสารได้รวดเร็วแล้วก็กระชับขึ้นคือฟังคือไม่ต้องเขียนเยอะแล้วรู้เรื่องนั่นแหละนะคะ ซึ่งเครื่องหมายวรรคตอนที่เรานำมาใช้เนี่ยเราเรียกว่าจุดหรือมหัพภาคนั่นเองนะคะซึ่งเวลาที่เราอ่านนั้นเราต้องอ่านแบบเต็มทุกครั้งนะคะแม้จะเขียนย่อแต่อ่านต้องอ่านแบบเต็มนะคะพศก็ต้องเป็นพุทธศักราชใช่ไหมดชก็ต้องเป็นเด็กชายดยก็ต้องเป็นเด็กหญิงนะคะไม่ใช่ดย ชนนิพาอย่างเงี้ยไม่มีนะคะต้องมีเด็กหญิงนะคะอ่านให้อ่านเต็ม อ่ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้มีคำถามไปถามเยอะมากแล้วก็ฝากไปตอบเยอะมากด้วยทีเดียวนะคะ ขอคนที่ตอบถูกเนาะขอคนที่ตอบถูกในเอากี่คำตอบดีเพราะว่าถ้า มีคนตอบถูกครบนะคะก็จะให้รางวัลคนที่ตอบครบนั้นมาก่อนแต่ก็ไม่รู้ไงเพราะคุณครูยังไม่ได้เฉลยดังนั้นตอบมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะรู้และทำได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นคำถามค่ะ เราลองมาทายกัน นะคะมีความหมายมาให้นะคะมีช่องแบงค์ว่างเอาไว้ให้แล้วลองทายซิว่าตัวอักษรข้อความนี้นะคะมันจะต้องย่อว่าอย่างไรตัวอย่างค่ะข้อ1เป็นคำนามนอจุดแปลว่านามนะคะเป็นปีนับตั้งแต่วันสมภพของพระเยซูโอ้ยใครรับถือศาสนาคริสต์รู้แล้วเนี่ยเริ่มตั้งแต่ภายหลังพุทธศักราช543 ปี อันนี้เราเรียกว่าคริสต์ศักราชนะคะตัวย่อของคริสต์ศักราชคืออะไรคะอ้าวข้อที่1คริสต์ศักราชตัวย่อย่ออย่างไรไปตอบนะจ๊ะอ้าวข้อที่2ค่ะ เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่มีวัตถุประสงค์ในการศึกษาในด้านวิชาการและวิชาชีพชั้นสูงหลายสาขาวิชาค่ะข้อนี้ตอบอะไรดีถามห้องหนึ่งห้องหนึ่งถามยาดาค่ะยาดาค่ะ นะเป็นมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะตัวย่อค่ะมหาวิทยาลัยย่ออย่างไรย่อเองนะจ๊ะไม่บอกนะไปย่อให้ถูกต้องนะคะ ไปตอบนะตอบได้ทุกคนนะไม่ใช่แค่ยาดานะจ๊ะตอบได้หมดข้อที่3ค่ะ เป็นมาตราบอกเวลา อันนี้ก็ง่ายนะมาตราบอกเวลาคืออะไรคะ ขอถามห้อง3นะคะราเฟล ใช่แล้วคือนาฬิกานั่นเองค่ะตัวย่อเป็นอะไรไปตอบกันนะข้อที่4จ้ะ เป็นคำนำหน้าชื่อหญิงที่มีอายุตั้งแต่15ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและยังไม่มีสามีนะคะอันนี้จริงๆแล้วมันเปลี่ยนแปลงแล้วนะเดี๋ยวนี้ก็สามารถใช้ได้หมดนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า นางสาวตัวย่อคืออะไรไปหาและไปตอบนะจ๊ะ ข้อที่5ค่ะ ผู้มีสิทธิและมีส่วนร่วมในสมาคมองค์การหรือกิจกรรมใดๆข้อนี้มีคำตอบอยู่แล้วในเรื่องร่วมแรงร่วมใจเคยเรียนไปแล้วและตอนนี้วิชาสังคมศึกษาคิดว่ามีเรียนเรื่องนี้ด้วยนะคะคำตอบนี้คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะตัวย่อ ขอตัวย่อเท่านั้นไปตอบนะจุดตรงไหนจุดให้ถูกจุดผิดที่ความหมายผิดนะจ๊ะ ข้อที่6ค่ะเป็นสถานศึกษาง่ายมากข้อนี้ก็คือโรงเรียนตัวย่อค่ะคืออะไรไปตอบให้หน่อยนะจ๊ะ ข้อที่7ค่ะเป็นสถานที่สำหรับผลิตและจ่ายกระแสไฟฟ้า นะคะอันนี้ทายยากนิดนึงเพราะฉะนั้นขอบอกเลยมันก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แต่ตัวย่อลองไปหาให้หน่อยนะจ๊ะ โอเคข้อที่8แล้วค่ะคำนำหน้าชื่อบุตรชายหญิงของหม่อมเจ้า ยากอยู่อันนี้นะคะเป็นคำนำหน้าชื่อหม่อมต้องมีคำว่าหม่อมแน่นอนหม่อมอะไรดี หม่อมเจ้าหม่อมหลวงหม่อมราชวงศ์ข้อนี้ตอบว่าหม่อมราชวงศ์นะคะหม่อมราชวงศ์ไปหาตัวย่อว่าย่ออย่างไร ข้อที่9ค่ะ เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ดูแลกิจการด้านรถไฟของประเทศไทย นั่นก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทย นะคะตัวย่อมี3ตัวไปหามาให้หน่อยว่าย่อว่าอย่างไรนะจ๊ะจุดตรงไหนบอกด้วยข้อที่10แล้วนะคะเหลืออีกแค่2ข้อเท่านั้น สิ่งพิมพ์ที่เผยแพร่ข่าวสารบ้านเมืองและความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์ค่ะออกมาเป็นรายวันปัจจุบันนี้คนเนี่ยไม่ค่อยจะอ่านเป็นแบบ ฉบับและจะไปอ่านกันในเน็ตนะคะในพวกตามไลน์ตามอะไรต่างๆเพราะว่ามันมีทั่วไปหมดเลย Facebook IG TikTok มีหมดนะคะแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมาเป็นฉบับนั่นก็คือหนังสือพิมพ์นั่นเองค่ะตัวย่อนะคะลองไปหาให้หน่อยนะจ๊ะ อีก2ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 11 เป็นตำแหน่งทางวิชาการที่ต่อมาจากตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์นะก่อนจะเป็นศาสตราจารย์โอ้โหนี่ยากนิดนึงนะคะแต่จริงๆแล้วก็ ไม่ยากหรอกไปหาคำตอบให้หน่อยนะ ใช้ว่ารองศาสตราจารย์ตัวย่อคืออะไรคะ โอเค12ข้อสุดท้ายเขียนขึ้นภายหลังนะคะหรือข้อความที่เขียนเพิ่มเติมหลังจากเซ็นชื่อแล้วหลายๆคนชอบเขียนเวลาส่งจดหมายด้วยแต่ไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆแล้วคำนี้ย่อมาจากคำเต็มๆว่าอะไร กูเชื่อว่าหลายๆคนเขียนโดยเฉพาะผู้หญิงนั่นแหละเวลาเขียนจดหมายส่งหากันเนี่ยมีแน่ๆนะคะนั่นก็คือคำว่าปัจฉิมมลิขิตปัจฉิมแปลว่าสุดท้ายลิขิตแปลว่าเขียนรวมกันก็เลยแปลว่าเขียนตอนสุดท้ายนะคะ ไปดูตัวย่อแล้วคุณจะอ้อ เครื่องหมายคำอุทานมาทันทีเลยนะคะว่าเคยเขียนมาแล้วแต่ไม่รู้ความหมายนั่นเอง เอาละค่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะสำหรับภารกิจที่มอบหมายวันนี้เราได้เฉลยในแบบฝึกหัดกันไปเป็นที่เรียบร้อยใครยังไม่ครบไม่ถ้วนหรือผิดพลาดตรงไหนไปแก้ไขกันให้เรียบร้อยนะคะและอย่าลืมนะในสมุดจดนิดเดียวเท่านั้นในเรื่องของอักษรย่อค่ะ และท้ายที่สุดเลยนะคะอย่าลืมไปตอบคำถามใน Open Chat กันนะคำถามวันนี้ง่ายมากๆนะคะ12ข้อที่ว่าไปตัวอักษรย่อของเขาจุดตรงไหนว่าอย่างไรนะคะไปตอบให้คุณครูหน่อยเพราะทุกคำตอบนั้น5คำตอบแรกที่ถูกที่สุดคุณครูมีรางวัลให้นะคะอย่าลืมไปตอบกันให้เยอะๆนะเพราะอยากรู้ว่าเราได้ไปสืบค้นเพิ่มเติมกันบ้างหรือเปล่านะจ๊ะ สำหรับวันนี้สิ่งที่จะฝากไว้มีเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวพบกันในครั้งหน้ามี1บทเพลงมาให้ฟังพร้อมทั้งมาช่วยกันหาซิว่าเราพบอักษรย่อในนั้นมากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Just take me by surprise. And all my